กิจกรรมใหม่ซึ่งไม่ใหม่แล้วเพราะว่าพี่เขาออกมาตั้งแต่วันที่เก้านะฮะวันนี้วันที่สิบเจ็ดผมไม่รู้ว่ามีกิจกรรมใหม่ออกมาก็เลยไม่ได้เล่นนะครับไม่ได้ตะขิดตะขวงใจแม้แต่นิดเดียวปกติแล้วกองแช่งมันต้องแบบว่าถ้าผมไม่เสียเงินเสียทองเนี่ยมันนอนไม่หลับไงปกติมันจะแต่เช้าเลยถ้าวันไหนมีกิจกรรมมันจะแบบว่าเฮ้ยจานกิจกรรมใหม่ดิครับเออแต่ช่วงนี้กองแช่งเงียบกริบผมบอกเลยวันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่ผมใช้อยู่มาแนะนำนั่นก็คือแว่น Ophtus Zero ใส่แล้วสบายตาทำให้ผมเล่นเกมได้นานขึ้นสามารถสั่งซื้อได้ลิงก์ด้านล่างอย่าลืมใช้โค้ด FIFA WaTaFak เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับผมใครที่ต้องการซื้อขาย ไอ ดี เกม FIFA Online สี่ ไอ ดี เอ็ม ล้วนรับดึงนักเตะขายยากบริการส่งกิฟต์ราคาถูกติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งขายถูกรับซื้อโอนไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์เพจด้านล่างเลยครับมี ไอ ดี อาร์ โอ วี รับเติม Free Fire Fantasy Town ราคาถูกด้วยนะโอ้โหผมรอกิจกรรมใหม่แบบโคตรนานผมก็ว่าอยู่ทำไมแบบว่ามาช้าจังวะผมก็ตั้งหงิดเกินหงิดใจแล้วไอ้เหี้ยแล้ววันนี้ผมเพิ่งเห็นมีคนเล่นกิจกรรมใหม่ผมก็เอ้ยวันนี้กิจกรรมใหม่ออกอ่ะผมก็เลยไป search เข้าไปในหน้าแฟนเพจของ FIFA Online สี่ แล้วผมก็ได้รับรู้ข้อเท็จจริงมาว่าออกมาแต่วันที่เก้าแล้วนะโอ้โหมันไม่มีใครเล่นเลยทำไมผมไม่เห็นเลยวะท่านผู้ชมปกติแล้วถ้าเกิดผมไม่รับรู้ด้วยตัวเองเนี่ยมันต้องมีคนเล่นใช่ไหมยูทูบเบอร์มันต้องมีสักคนหนึ่งดิไม่ว่าจะเป็นมิสเตอร์จอนน้องบอลที่เขายังหลงเหลืออยู่อ่ะตอนเนี้ยตอนนี้คือไม่หลงเหลือชีวิตกันอยู่แล้วเหรอยูทูบเบอร์ FIFA Online สี่นี่คือหมดแล้วเหรอเกมนี้คือไม่มีใครทำเลยใช่ไหม <laughs> กูไปด้วยดีไหมเนี่ยอ่ะกิจกรรมนี้มี ticket นะฮะเราต้องหา ticket มาเพื่อที่จะสุ่มเอาอ่า <laughs> ไอคอนเนี่ยนะกูถามจริงอ๋ออันนี้มันมีลุ้นนี่ไงกิจกรรมนี้ key หลักสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ที โอ ที เอส บวกห้านะครับโอ้โหเขาเปิดได้แล้วขายกันไปหมดเซิร์ฟเลยเหี้ยกูยังไม่ได้เล่นเลยสัตว์เพิ่งเห็นไงเออรางวัลผู้จัดการนะครับผมสูงสุดที่ได้ ที โอ ที เอส บวกห้าเนี่ยก็อยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับคือถ้าไป เจ็ดพัน เนี่ยก็จะได้ลุ้นบวกแปดตั้งแต่แปดสิบห้าแล้วก็ครบหมื่นได้ไอคอนนะครับแล้วก็ครบ หมื่นห้าพัน เนี่ยก็ไอคอนอีกหนึ่งใบแล้วก็ลุ้นไอคอนอีกหนึ่งใบนะฮะโอเคทำไมกูเหนื่อย <laughs> ที่เหลือก็ไว้เล่นกิจกรรมหน้าไงน้องกิจกรรมหน้ามันต้องดีกว่ากิจกรรมนี้ตามหลักทฤษฎีอะพี่บอลเล่นแล้วจานจริงเหรอพี่บอลเล่นแล้วเว้ยพี่บอลเล่นแล้วไม่คลิปไม่ขึ้นในหน้า feed พี่อะ YouTube ไม่แจ้งเตือนเนอะจานไม่ติดตามไม่ติดตามก็เฮียอะไรกูกดกระดิ่งด้วยกูเปิดให้ดูไหมท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเอาถึงนี่ก่อนนะถ้าแบบว่าไม่เต็มอิ่มเนี่ยเดี๋ยวก็ค่อยเพิ่มนะฮะว่าตอนนี้นี่ผมรู้สึกว่ามึนหัวรู้สึกมึนงงอ๋อมาให้ login เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอ login แป๊บอ่ะถ้าภาพผิดปกติแจ้งเตือนด้วยนะครับรบกวนชาวช่องแชทด้วยนะฮะเพราะตอนนี้สติกูเริ่มเลือนลางแล้วท่านผู้ชมคือง่วงไงมันดึกแล้วมันดึกแล้วง่วง นะครับพร้อมอ่ะ แลกเปลี่ยนกันไปเลยละกันนะฮะเท่าไหร่ห้าพันใช่ไหมเมื่อกี้ เออเห็นเด็กน้อยแจ้งเตือนว่ากิจกรรมนี้เกิดครับจานอะไรเงี้ยเด็กน้อยแบบว่ามีประสบการณ์มาก่อนเราก็ต้องตามเด็กน้อยอ่ะเด็กน้อยแม่งอาบน้ำร้อนเนี่ยเออเปิดเบอร์สุดเลยห้าร้อยเหรียญอันนี้คือถึงนี่นะผมรับก่อนเลยแล้วกันนี่เดี๋ยวรับอันนี้ก่อนนี่ไม่ได้อันนี้นะโอ้ยยังลุ้นอีกเหรอถามจริงยี่สิบเอ็ด ที เอส ลุ้นว่ะโอ้โหแม่งเหนื่อยแล้วกูบอกเลย แม่งเหนื่อยสัสๆนึกว่าแบบยี่สิบเอ็ดล้วนอ่ะผมว่ากิจกรรมหน้าเนี่ยแม่งยี่สิบเอ็ดล้วนแหละเพราะว่ากิจกรรมนี้แม่งลุ้นไงปกติมันต้องแบบค่อยๆดีขึ้นอ่ะกิจกรรมนี้ก็ดีกว่ากิจกรรมที่แล้วที่ไม่มีบวกห้าสักนิดเดียวนะฮาแลนด์แม่งชี้หน้าผมอ่ะท่านผู้ชมได้นะจังหวะนี้กูบวกหมดนะ ลืมเฉยนี่ไงลืมเฉยมารูปแบบที่หนึ่งและรูปแบบที่สองนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องการแค่ ticket ใช่ไหมเอาไปหมุนนี่ซึ่งในนี้เนี่ยก็ไม่มีบวกห้าเฮ้ยแต่มีไอ้นี่นะลุ้นบวกห้าก็น่าจะดูดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอรูปแบบที่หนึ่งสักสิบที ลองเชิงไม่มาเลยอ่ะ กูถามจริงเอาผมว่าหนึ่งฮะผมว่าต้องสับเปลี่ยนไปรูปแบบที่สองสักนิดหน่อยแล้วก็กดไปแล้วก็ได้มาเลยนะ เฮ้ยแล้วก็ได้อีกอะต่อเนื่องไปเลยโอ้โหไม่ได้แล้วพอไม่ได้ปุ๊บเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนบ้างนะครับก็ไม่ได้ต่อเนื่อง เฮ้ยรูปแบบที่หนึ่งยังไม่มาเลยเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยรูปแบบที่หนึ่งไม่มีเลยไอ้เหี้ยโอ้โหรูปแบบที่สองมาสอง เฮ้ยผมว่ารูปแบบที่หนึ่งแม่งกากสัสๆท่านผู้ชม กากแบบกากโคตรๆอ่ะผมบอกเลยดูดิรูปแบบที่สองแม่งมารัวอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูอีกทีเปิดเด็กน้อยไม่เชื่อนะฮะโอ้โหดูดิ โอ้กูถามจริงไม่มาเลยโอ้รูปแบบที่หนึ่งนี่คือแบบโคตรกากคนบอกเข้าไปกาก นะฮะ ticket นี่คือไม่มีไม่ได้ใส่มา จี เอ็ม แบบว่าเฮ้ย ticket หมดตู้แล้ว จี เอ็ม เอ้ย จี เอ็ม เพื่อน โอ้ดูดิรูปแบบที่หนึ่งแบบ โอ้โหไม่ว่าจะกดกี่ทีมันก็ไม่มาว่ะจะว่าบุญกุศลผมไม่ถึงก็ไม่ใช่นะ ผมบอกเลยนะบุญกุศลผมนี่ก็ระดับแนวหน้าของเซิร์ฟแล้วเฮ้ยตังเฮ้ยจะหมดแล้ว เอ้าผมไม่ได้กดทีละร้อยเลยเนี่ยกดไปกดมาแม่งจะหมดแล้ววะท่านผู้ชม <laughs> แม่งเร็วสัสๆอ่ะกูยังไม่ได้ทางตั้งตัวเลยเนี่ย คือ <laughs> กูยังไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจโอ้โหมึงหมดแล้วเหรอ โอ้รูปแบบที่หนึ่งแบบไม่มาเลยว่ะท่านผู้ชมแบบกากเหี้ยๆ rate แบบโคตรกระโปงอ่ะกูได้มาสิบสี่เท่านั้นนะครับผมห้าพันบาทได้ตั๋วมาสิบสี่อันโอ้กูหยอดทีละหนึ่งเลย จังหวะนี้กูงกเลยฮะอ๋ออันนี้ก็คือสุ่มในนี้ใช่ไหม สุ่มในนี้นะฮะวิ่งหมุนนี่อันไหนหมุนก็คืออันนั้นได้นะฮะหมุนนี่โคตรกากอันนี้น่าจะเป็นบวกห้านะเอาจริงควรไปบวกห้านะอาทีละสามไปสักหนึ่งดีฮะเฮ้ยนี่หมุน โอเคลุ้นบวกห้ามาจากอันนี้เยอะนะต้องเป็นลุ้นไอ้เนี่ยว่ะ อีกสักทีนี่โอเคนี่เต็มฮะ เต็มสองอันโอเคกดได้ไหมกดไม่ได้ฮะต้องรับก่อน รับรางวัลมาก่อนเนี่ย โอ้โหอันไกลไม่มาเลยเนี่ย โอเคลุ้นไป มาหน่อย เอาตั๋วไม่พอเอาตั๋วเอาตั๋วหมดแล้วอ่ะกูถามจริงมึงเร็วไปปะดิกูรับเงินเลยฮะ <laughs> เร็วเกินนี่อีก สองพันดินี่ไงคลิปสั้นไปจานโอ้โหแค่นี้คนตัดก็ขี้เกียจตัดตายห่าแล้วเนาะเอาจริงที่ผมไม่ลงคลิปเพราะว่าสงสารคนตัดนะครับผมคนตัดแม่งเหนื่อยนิ้วแม่งล็อกอะไรเงี้ยคลิกเยอะเกินนะครับผมทำงานเหนื่อยโอ้โหได้มาหมื่นเดียวเองนะเอออันนี้แบบโอ้โหนี่โคตรกากอ่ะนี่กากจริงห้าสิบชื่อเนี่ยคือถ้าไม่โรนัลโดอะไรเงี้ยไม่ได้ปะแคนดี้เคนเนี่ยคือถ้าไม่ได้สองตัวนี้คือแม่งเกลือ คือแม่งแบบไม่ไหวอะ ไม่ไหวจริงๆอะดูเบอร์ก็ไม่ใช่แล้วท่านผู้ชมไหม ฮอลแลนด์ซีเดม ยังไงฮะโอ้โห พันเดียวโอ้แลบลิ้นด้วยโอ้แลบลิ้นคู่เลยเหรอกูถามจริงทำไมเขาแลบลิ้นกันหมดเลยวะถือว่างงอยู่นะอันนี้อีกหกฮะ อันนี้ลุ้นบวกห้านะครับเก้าสี่นะฮะ ผมบอกเลยยี่สิบเอ็ดทีวายไม่น่ามา ผมฟันธงนะฮะ เนี่ยเห็นปะ โอ้ไม่ ไม่ไหววะกดข้ามไปเลยดารี่บินบวกห้ารถขนเกลือมาแล้วให้ผมเทไว้ไหนครับเทเข้าที่หน้าน้องไปเลยปะสงครามไม่จบไม่ใช่ให้กูเกลือแล้วเหรอน้องพี่เห็นมันนักตัวนักละหน้าแหกนะครับผมหน้าแหกมาบอกว่าผมจะเกลืออย่างงู้นอย่างนี้นะฮะ ผมอั้นไว้ตัวสุดท้ายเท่านั้นเฮ้ยไม่ใช่โปรตุเกสไม่ใช่โอ้ใครวะเนี่ย ปีขวา ซานโชฮะ สามพันราคาดูดีนะผู้ชมนักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมอันนี้คือชัวร์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมแต่ยังไม่ชูเสื้อนะแต่เขาบอกเกินร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเพราะว่ายังไงเขาก็มาแล้ว นะครับผม อาจารย์ต้องเรียบ่อยๆมันจะได้ไม่เข็ม <laughs> เกี่ยวที่อะไรเนี่ย กูตัว อุ้ย โกเบลเยียมที่ไม่ใช่กูตัวโอ้โห โกเบลเยียมที่ไม่ใช่กูตัวว่ะโดยี่สิบเอ็ด ที เอส มาแน่ครับเนี่ยโอ้โหต้องเชื่อมั่นในมือพี่ขนาดนั้นเลยกูยังไม่เชื่อมั่นตัวเองขนาดนั้นเลยเนาะแต่พี่ก็พี่อาจจะสร้างผลงานไปเยอะนะน้องถึงเชื่อมั่นได้ขนาดนี้นะ โอ้โหใครวะเนี่ยข้ามเลย เบิร์ดแคมป์บอกห้าอุ้ยโลเจ็ดโอ้โหได้อยู่นะเนี่ย เมื่อไหร่จันโรงงานให้ผมครับจ้างไปตั้งหลายแสนงานเฮียอะไรครับพี่มาร์คถามว่าพี่มาร์คโอนตอนไหนดีกว่าครับ เฮ้ยจังหวะนี้โห ยังไง เบสเวดเหรอ เฮ้ยทำไมช่วงนี้เบสเวดไม่ออกบ่อยวะ มาตินเบสเวด สงสารจันว่ะเกลือจะเป็นอาหารจานหลักอยู่แล้วครับโอ้โหน้องพูดแล้วกูเสียหมดอ่ะ ปกติพี่ก็มือดองอยู่นะ ทำไมมึงพูดอย่างนี้วะแม่งดิสเครดิตกูเฉย เบื่อเด็กน้อยวะเฮ้ยทำไมมึงไม่มียี่สิบเอ็ด ที เอส มาเลยวะ ออกยากออกยินเว้ยเนี่ยลุ้นบวกห้าเนี่ย โอ้โห ปีเยอะซะเกินเอ้ยมาละมาละจังหวะนี้แขนจะเอา เฮ้ยบาลานอือหือแม่งมาบ่อยเกินบาลาน โอ้โหบวกหนึ่งกูต้องบวกห้าไอ้เหี้ยการบวกหนึ่งถือบวกห้ามึงมาบวกหนึ่งให้กูเนี่ยนะแม่งใจร้ายสัสๆมึงทำลายความคาดหวังของเด็กน้อยอะที่แบบอยากจะเห็นผมเฮอะกองเชียร์ก็มีไงมึงไปทำลายจิตใจเขาอะแม่งกูแบบ กูแบบไม่ไหววะมึงทำอย่างนี้แย่วะแย่ เออห้าถึงหนึ่งยังจะออกหนึ่งนี่ไง มันเกินไป จอห์นสโตน stat เก้าสิบเจ็ดนะฮะบวกสามถึงบวกห้า ห้าปีสี่ใบใจปะล่ะ นะครับผม เกลือเท่ากับอาหารจานหลักจานใบโอ้ปีอะไร โอ้ยี่สิบเอ็ด ที เอส อ่ะดีเล่นไปเยอะถ้าเล่นเยอะไม่จะเจ็บกว่านี้กูเปิดนี่ก่อนแล้วกันร้อยสี่ลุ้นไอคอนไป นะ จานไรมือทองเป็นตำนานเฮ้ยไอคอนเหรอเจ้าเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดอังกฤษ เปล่าเลยโอ้เฮีย สองพัน อืม เออ ตีวันลันบวกห้าใน stream ได้ไหมน้องมาร์คขอร้องเฮ้ยได้ดิน้องน้องมาร์คอยากเห็นพี่ก็จัดให้ว่ะน้องมาร์คมือกระโปกไงไม่เคยตีอะไรติดเลยอ่ะคือแบบพี่สงสารว่ะเดี๋ยวพี่จะจัดให้ดูไก่ๆแบบน้องมาร์คเนี่ย นะครับผม จังหวะเฮ้ยเฮ้ยยี่สิบเอ็ดทีไวทีไวเปอร์เซ็นต์ สวีเดน ใครอุ้ยปีกเฮีย โอ้สี่พันใครวะเนี่ยคาสันนะคาสันตอนเด็กๆนี่ใส่ทุกวันนะไปโรงเรียนนะ บวกห้านี่ไงน้องกำลังบวกอยู่เนี่ยขึ้นสามแล้วน้องรีบไปไหนพี่ยังไม่แตกเลยเนี่ยขนาดพี่แบบว่าใช้หลอดไม่เท่าไหร่อ่ะไม่เท่าไหร่ครับพี่ก็ จัดให้ได้ นะครับผม อุ้ยเอามาตะกี้ผมใส่เลยผมไม่รออะไรเงี้ย รอเมื่อไหร่เจ๊งตลอดเฮ้ยผมว่าไอ้นี่ไหมสามขีดเหรอจริงๆแล้วเราตีไอ้พวกร้อยสี่ขึ้นบวกสองมันก็จะเต็มเลยนะเอาไหมแต่ว่าห้าหลอดผมแม่งไม่มั่นใจแล้ววะสามหลอดพอไหมสามหลอดครึ่งเออผมว่าสามหลอดครึ่งอ่ะกำลังดีนะคือถ้าเต็มห้าหลอดไปแม่งไม่ได้ว่ะเกมแม่งแบบกดส้นตีนอ่ะเอาง่ายเลย แม่งตีห้าหลอดแม่งแตกตลอดกูตีแบบสามหลอดอะไรเงี้ยมันก็ยังพอมีติดมีเลยนะสุดตีด้วยอ้วนไงจานนี่ไงพี่ลืมแล้วห้าหลอดเท่ากับแตกเนี่ยเอาให้เต็มครับเนี่ยเฮ้ยไม่เอาโอ้กดมาขนาดนี้แล้วจะกลับไปให้เต็มมันเสียเวลาเนาะคือถ้ามือแม่งทองจริงอะตีกี่หลอดแม่งก็ติดไปถ้าของจริงอะแม่งมันได้หมดแหละ ผมบอกเลยผมกดไปเลยผมไม่ต้องซีเรียส เฮ้ย เนี่ย กูตีห้าหลอดประมาณล้านรอบแม่งแตกเรียบทั้งล้านรอบอะพอกูตีสามหลอดครึ่งอะแม่งติดเอาติดเอาอะโอ้โห มือทองจัดเลยครับเนี่ย